I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่อโมริมไม่พอใจลูกทีมแมนยูเล่นแย่ถึงแม้ว่าจะชนะเลสเตอร์ ล่าสุดมีควันหลงหลังจากเกม FA คัพที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมีรายงานว่าลูเบนอโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกไม่พอใจกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมปีศาจแดงเป็นอย่างมาก และทางด้านเดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีได้ออกมารายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่จบเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ตัวของลูเบนอโมริมได้สั่งให้นักเตะสำรองของทีมปีศาจแดงซ้อมเต็มรูปแบบในโอลด์แทฟฟอร์ดโดยทันที โดยที่ตัวของอโมริมและสตาฟของเขายังไม่ปล่อยให้นักเตะเดินทางกลับไปพักผ่อนเหมือนที่เคยผ่านมา และมีรายงานว่าการฝึกซ้อมหลังจากจบเกมในครั้งนี้มีนักเตะบางคนที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงได้ลงฝึกซ้อมในครั้งนี้ด้วย หลังจากที่ทีมปีศาจแดงทำผลงานได้ไม่ดีพอนะครับ โดยที่ลาสมุสฮอยลุนก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกลูเบนอโมริมสั่งให้ร่วมฝึกซ้อมเสมือนจริงในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แม้ว่าตัวของฮอยลุนจะลงเล่นครบ 90 นาทีในเกมนี้ก็ตาม โดยมีรายงานว่าอโมริมมีความเข้มข้นสูงขึ้นในทุกสัปดาห์นะครับ ยิ่งถ้าหากเกมไหนทีมได้รับผลการแข่งขันที่ไม่ดี รวมไปถึงฟอร์มที่ตกต่ำนะครับ การซ้อมในครั้งต่อๆไปก็จะกินเวลามากขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเริ่มโหดขึ้นทุกวันแล้วนะครับสำหรับลูเบนอโมริม และที่สำคัญก็ไม่รู้เลยนะครับว่าผลลัพธ์จะออกมาดีหรือไม่ เพราะวิธีการนี้ก็คุ้นๆเหมือนกันนะครับ เหมือนกับตอนที่เอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมใหม่ๆ ที่เอริกเทนฮากเคยสั่งให้นักเตะปีศาจแดงวิ่งมากขึ้นในเกมไหนที่แพ้คู่แข่ง ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ตรงใจแฟนผีไหม เปิดชื่อ 2 ศูนย์หน้าที่อโมริมเล็งคว้าตัวมาเสริมคมให้กับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ ล่าสุดตามรายงานเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ทางด้านฟราบิซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวระดับสูงได้ออกมาเปิดเผยกับกิฟมีสปอร์ตสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ ว่าในตอนนี้ลูเบนอโมริมเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ระบุให้วิกตอร์โยเคเลสดาวยิงของสปอร์ติ้งลิสบอนและวิกเตอร์โอซิเมนหัวหอกของนาโปลีที่ในเวลานี้ตัวนักเตะถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับกาลาตาซาราย เป็น2กองหน้าที่เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพเกมรุกของทีมก่อนเข้าสู่ฤดูกาลหน้า แม้ว่าแพทริกดอกูจะเป็นการเซ็นสัญญาที่แพงที่สุดของทีมปีศาจแดงในช่วงตลาดหน้าหนาว โดยที่ทีมปีศาจแดงคว้าตัวแพทริกดอกูมาร่วมทีมด้วยราคา 25 ล้านปอนด์จากสโมสรเลเช่ แต่ว่าทีมงานสรรหานักเตะและผู้บริหารของสโมสรปีศาจแดงยังไม่สามารถดึงกองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีมให้กับรูเบนอโมริมซึ่งในตอนนี้มีตัวเลือกใช้งานเพียงแค่ลัดมุตฮอยลุนและโจชัวเซิร์กซีเท่านั้นอย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคในการปิดดีลทั้งสองรายนะครับเนื่องจากปัญหาด้านงบประมาณการเสริมทีมนะครับที่อโมริมอาจจะต้องเสริมทีมอีกหลายตำแหน่งนะครับไม่ใช่เพียงแค่กองหน้าเท่านั้นและเหตุผลนี้อาจจะทำให้ทีมปีศาจแดงพร้อมพิจารณาปล่อยศูนย์หน้าของทีมทั้งสองรายออกจากทีมเพื่อทำการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ตามความต้องการของรูเบนอโมริมรวมไปถึงนโยบายของอินีออสที่จะพาทีมปีศาจแดงกลับมาคว้าแชมป์ลีกใน 3 ปีข้างหน้าแม้ว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาทีมปีศาจแดงจะสามารถลดภาระค่าเหนื่อยไปได้บางส่วนจากการที่พวกเขาปล่อยยืมตัวนักเตะออกจากทีมไปได้หลายรายและที่สำคัญที่สุดในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้จะเป็นการครบรอบ 3 ปีกฎกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกจะทำการรีเซ็ตใหม่ทั้งหมดทำให้ถือว่าเป็นการลงตลาดได้อย่างไม่ต้องกังวลสำหรับทีมปีศาจแดงในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยที่เป้าหมายแรกทีมปีศาจแดงจะเดินหน้าเจรจาเพื่อคว้าตัววิกตอร์โยเคเลฟมาร่วมทีมหลังจากที่มีรายงานว่าสปอร์ติ้งลิสบอนพร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมในราคาที่ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาก็คือประมาณ 70 ล้านปอนด์ซึ่งการคว้าตัวโยเคเลฟมาร่วมทีมได้จะทำให้รูเบนอโมริมได้กลับมาร่วมงานกับอดีตลูกทีมของเขาในสมัยที่ร่วมงานกันที่สปอร์ติ้งลิสบอนขณะที่ตัวของวิกเตอร์โอซิเมนจะมีค่าตัวใกล้เคียงจำนวน 60 ล้านปอนด์หลังจากที่ตัวนักเตะหมดสัญญายืมตัวกับกาลาตาซารายแต่เชื่อว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่โอซิเมนจะกลับไปยังนาโปลีต้นสังกัดที่แท้จริงหลังจากที่ตัวนักเตะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอันโตนิโอคอนเต้แต่เนื่องจากทีมปีศาจแดงก็ยังคงมีความกังวลนะครับเกี่ยวกับอุปสรรคในการเจรจาคว้าตัวนักเตะทั้งสองมาร่วมทีมนะครับซึ่งแน่นอนว่านักเตะทั้งสองจะเป็นกองหน้าเนื้อหอมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนทำให้บอร์ดบริหารของทีมปีศาจแดงมีแผนสำรองไว้แล้วนะครับและได้พิจารณาทางเลือกอื่นร่วมด้วยโดยหนึ่งในเป้าหมายสำรองก็คือเลียมดีแลบกองหน้าตัวเก่งจากอิปสวิชที่ตัวของนักเตะสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้โดยผลงานในฤดูกาลนี้ของดีแลบลงสนามไปแล้ว 27 เกมลีกทำไปได้ถึง 9 ประตูและ 2 แอสซิสต์ซึ่งถ้าหากจะเทียบมันมากกว่าโจชัวเซิร์กซีอเลฮันโดกานาโชและลาร์มุตฮอยลุน 3 คนรวมกันด้วยซ้ำซึ่งผลงานส่วนตัวของเลียมดีแลบสวนทางกับภาพรวมของต้นสังกัดที่อิปสวิชมีโอกาสตกชั้นในฤดูกาลนี้และถ้าหากสุดท้ายแล้วพวกเขาตกชั้นม้าขาวอาจจะต้องจำใจขายเลียมดีแลบออกจากทีมโดยที่แหล่งข่าวของกิฟมีสปอร์ตได้เผยเพิ่มเติมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแนวโน้มสูงนะครับที่พวกเขาจะปล่อยตัวเซิร์กซีและฮอยลุนในช่วงซัมเมอร์เพื่อเปิดทางให้กับอโมริมดึงกองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีมก่อนช่วงออกทัวร์ปีซีซั่นเพื่อเตรียมความพร้อมเริ่มต้นฤดูกาลแรกของอโมริมเต็มตัว หลังจากที่อโมริมเข้ารับตำแหน่งแทนที่เอริกเทนฮากซึ่งถูกปลดไปในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยอโมริมถึงขั้นต้องจับคอบบี้เมนูไปเล่นกองหน้าจำเป็นนะครับในเกมที่พ่ายต่อคริสตัลพาเลซ2-0 และนั่นมาแสดงให้เห็นว่าลูเบนอโมริมไม่ไว้ใจกองหน้าอย่างฮอยลุนและเซิร์กซีแต่ว่าตัวของคอบบี้เมนูไม่สามารถเล่นเป็นกองหน้าจำเป็นได้ โดยที่เกมล่าสุดอโมริมเลือกกลับมาใช้รับมุดฮอยลุนอีกครั้งนะครับในเกม FA ครับเจอกับเลสเตอร์แต่ว่าตัวของฮอยลุนก็ยังไม่สามารถทำประตูให้กับทีมได้เหมือนเดิม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจำเป็นที่ทีมปีศาจแดงต้องหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีม แต่ว่าทีมปีศาจแดงก็พร้อมพิจารณาปล่อยตัวเซิร์กซีและฮอยลุนเช่นเดียวกันนะครับหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม และถ้าหากฟอร์มของพวกเขายังไม่ดีขึ้นนะครับในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้ การขายฮอยลุนและเซิร์กซีเพื่อระดมทุนก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้ทีมปีศาจแดงสามารถดึงกองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีมได้ถึง2ราย โดยทางด้านฟราบิซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวระดับสูงของกิฟมีสปอร์ตได้รายงานว่า ในตอนนี้ทีมปีศาจแดงก็ยังคงคาดหวังนะครับให้ฮอยลุนแสดงฟอร์มที่ดีขึ้นในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้ พร้อมกับยืนยันว่าสโมสรยังมุ่งมั่นที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพของฮอยลุนแม้ว่าในตอนนี้สโมสรจะมองหากองหน้าคนใหม่ที่พร้อมเข้ามาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของทีม ดูแล้วก็น่าจะเหลือเวลาน้อยแล้วนะครับสำหรับลาสมุสฮอยลุนถ้ายังไม่ดีขึ้นในเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้ ฤดูกาลหน้าก็น่าจะไม่ได้ไปต่อกับทีมนะครับสำหรับฮอยลุนและเซิร์กซีแต่ดูแล้วคนที่มีโอกาสรอดจะได้อยู่กับทีมต่อไปน่าจะเป็นเซิร์กซีมากกว่าฮอยลุนนะครับแอดมินว่าแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรทีมปีศาจแดงควรที่จะขายนักเตะทั้งสองคนนี้ออกจากทีมหรือไม่เพื่อระดมทุนไปคว้าตัวทั้งวิกตอร์โยเคเลสและวิกเตอร์โอซิเมนเข้ามาร่วมทีมลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบ สวัสดีครับ
I got a bottle of Grey Goose and ice cubes. Type of drink that'll put me in the right mood. 80 proof's gonna lower my IQ. And I've been the same way since.